สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด สวยมากค่ะ คุณแม่สุภาพรของอั้ม พัชราภา แต่งหน้าเป๊ะเหินฟ้าไปต่างประเทศ ดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ สุภาษิตดังกล่าวบ่งบอกความเป๊ะในความสวยของคู่แม่ลูก นางเอกซุปตาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคุณแม่สุภาพรไชยเชื้อ กับลูกสาวอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ ที่หลายคนลงความเห็นว่าสวยทั้งแม่ทั้งลูก ซึ่งความสวยของอั้มได้มาจากแม่แบบเต็มๆเลยทีเดียว ล่าสุดคุณแม่แต่งหน้าสวยด้วยการสะบัดปลายแปรงจากน้องฉัตรแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าให้กับคุณแม่ของอั้ม พัชราภา ต้องบอกว่าการเปลี่ยนโฉมของคุณแม่ครั้งนี้ สวยสง่าเป็นที่สุด เห็นแบบนี้แล้วอยากย้อนวัยให้คุณแม่มาอยู่ในยุคนี้จริงๆค่ะ รับรองว่าอั้มก็อั้มเถอะเป็นต้องตกขอบนะคะ เดี๋ยวต้องดูว่าคุณแม่แต่งหน้าสวยเป๊ะแบบนี้จะไปงานไหน เพราะจากภาพที่อั้มถ่ายคู่กับคุณแม่ คือที่สนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมกับติดแท็กเรียกพี่เอ ศุภชัยและแนนชุมพิชา พัฒนาหิรัญ ทั้งหมดจะเดินทางไปท่องเที่ยวไหน หรือมีโปรเจกต์พิเศษอะไรแฟนคลับต้องรอติดตามเอานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ